สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ผมบรรยายชัยน้อยนะครับ พอกันมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง สำหรับมือใหม่เนาะมาเบิ่งวิธีการเตรียมตอกไว้ถ้า เออเตรียมไม้ไว้ที่ตอกพี่น้อง เอาไป เอา นี่แหละถ้าพัดเปลี่ยนวัยรุ่นมากนี่แหละลืมหน้าลืมหลังนี่พี่น้องผมเตรียมไว้นี่ ครับ จิมาบอกไอ้ เทคนิคซะเด้ผู้ผู้อัน มือใหม่หางเทียก็อาจสิบ่ฮู้เนาะว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะไม้สิดอกเตรียมไว้จั่งใด ขั้นแรกเราก็ ไม้ที่เราเลือกได้ขนาดความแก่ความหยังที่เราตัดเรียบร้อยแล้วเราก็มาผ่าเด้อพี่น้องเด้อ ขูดขูดเปลือกนอกมันออกแล้วเราก็ผ่ามาผ่าแล้วก็ เฮ็ดเป็นริ้วเป็นริ้วไว้จั่งซี้ เพื่อหยังที่ให้มันหมาด มันหมาดมันจักง่ายมันก็มันก็บ่โล่งคักจั่งซี้นะมันพอดีพอดีจักถ้าเราเอาดิบๆมาจักเนี่ย ก็ได้อยู่แต่ว่ามันคดทีหลังเด้อบัดนี้พี่น้องเราเอาดิบๆมาจักมันสิคดทีหลังครับผม ครับเราพอดีเราผึ่งแดดไว้จั่งซี้แล้วนี่ เราผึ่งแดดไว้จั่งซี้พี่น้องบ่แกล้งปานใดเด้อ เราผึ่งแดดไว้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ว่า ว่ามันสิคดอยู่บ่ นี่เห็นบ่ คดอยู่ พอผึ่งได้หมาดๆจั่งซี้แล้วเราก็ บัดนี้เราสิมาดัดเด้บัดนี้พี่น้อง ดัดเนาะดัดก่อนเราสิจักนะ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่คดโอ้ใส่ละทางใดล่ะนี่ครับ คดบัดนี้เราสิดัดดัด เนี่ยมันมาแล้วเราก็มาดัดจังซี้พี่น้อง เห็นบ่ซื้อตรงเอียดๆแล้วครับบัด นี่ ครับ เราก็เหลียวเบิ่งถ้ามันคดทางนี้เราก็เราก็ดัดทางนี้ เราเหลียวเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ได้แล้วครับนี่ซ้ำนี้ได้แล้วครับผมพี่น้อง ตัวต่อไปพี่น้อง เห็นบ่ มันจะคดช่วงกลางเนี่ยมันจะเป็นอ่อนๆเด้งๆมากสิ แล้วก็ ครับ นี่แหละครับพี่น้องการดัดไม้เนาะ ไม้ พ่อใหญ่ชัยน้อยพึ่งไว้สอง สองมือสามมือแล้วมันฝนตกพี่น้องอยู่ขอนแก่นน่ะ ลิ้นทุกมือมือนี้ไข่แน่แล้วนี่ช่วงช่วงที่เห็น เห็นแดดจักหน่อยอยู่ พี่น้องผู้เฒ่าต่อก็ ใจเย็นๆจักหน่อยเด้อครับเด้อพ่อใหญ่ชัยน้อยสิให้ แล้วก่อนเกี่ยวข้าวนี่อยู่ดอก จังไดก็ได้สั่นแท้ๆละ เพราะว่าพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ต้องเอา ละเอียดให้พี่น้องได้จักหน่อยนะบ่ว่าสิฟ้าวเฮ็ด ลวกๆไปขายพี่น้องครับผมถ้าเฮ็ดจั่งซั้นก็เฮ็ดได้อยู่แหละแต่ว่าพ่อใหญ่ชัยน้อย ชัยน้อยก็สิเอาให้มันดีให้พี่น้องโลดนะครับผมพี่น้อง เอาไปสั่นนี่ต้อง ได้โตแล้ว ค่อย สิบ่ได้ ผิดพลาดนะพี่น้อง พ่อใหญ่ชัยน้อยเฮ็ดใช้เองนี่ ทิมไว้บักสี่ห้าเดือนบ่เด้อครับนี่เด้อ ถ้าเฮ็ดใช้เองอันนี้ แนวบ่รีบเนาะ ก็ จักเฮ็ดผ้าไว้จังซี่แล้วก็ทิมไว้มันก็บ่เป็นหยังครับเนาะเอาเอาไว้ห่มอย่าให้มัน ถูกแดดถูกฝนนี่มันก็เอามาจักก็ได้คือเก่าจังซี่นะครับพี่น้องเฮาเตรียมไม้ไว้จังซี่เนาะ ครับ ก็สิมีช่วงนี้ ช่วงปลายๆนี่โคตรอยู่บัดนี้เฮาผ่าครึ่งนี่มันก็สิก็สิดัดได้เด้อพี่น้องครับผมเพราะว่ามัน ตรงนี้มันช่วงสั้นมันดัดบ่ได้เฮาก็เดี๋ยวค่อยดัดทีหลังครับผม บัดเฮาจักก็ได้ เอาเบิ่งไล่เบิ่งไปทุกโตพี่น้อง ไม้นี่ความหนานี่ยังบ่ได้เด้อพี่น้อง ไม่ใช่น้อยเสียว น้อยๆนี่นึงเลยนี่ บ่เกินสามมิลครับพี่น้อง ใหญ่สุดบ่เกินสามมิล ครับถ้าหลุดไปก็สิสามมิลครึ่งจังซี่ครับ ต้องดัดดัดถ้าเบิ่งหม้องใดว่ามัน โคตรเฮาก็ดัดครับผม ที่ล่ะพี่น้อง นี่ตอก เส้นตอกที่ผม จักไว้แล้วนี่เห็นบ่ ไม่ได้จัก บางอีหยังนะครับจัก ประมาณมิล มิลหนึ่งมิลครึ่งจังซี่ล่ะเดี๋ยวเขาเขาค่อย บัดนี้เขาค่อยมาขูดแต่งเอาครับผมพี่น้องมันหลายขั้นตอนอยู่อันนี้จักไว้แล้วผมก็จะมาพึ่งแดดให้มันแห้งอยู่ก่อนได้นะครับค่อยสิได้ไป เริ่มขูดเริ่มแต่งครับผมพี่น้องตอนนี้ไม่ได้ขูดเนี่ยคือจะพึ่งไว้มัน พึ่งไว้มันนั่น แห้งซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นน้อยเฮ็ดทุกขั้นตอน ละเอียดครับผม ครับ ไม่ แก้ได้ที่จนแดงหมดแล้วครับพี่น้องครับ สั้นไปนี่โอ้ย โน สะดุ้ง ขนชิงผู้สั้นก็ลุกยาบยาบหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่มันแดงดีเสียงดีเด้ครับผมครับ ชุดนี้ก็จะได้ หลายดอกครับไม่กำลังเตรียมอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไล่ มื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยสิไล่จักพวกนี้แล้วก็พึ่งแดดให้มันแห้งครับผมอีกจักสองสามมื้อก็คือสิได้เริ่มขูดแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะขั้นตอนบ่แม่นว่าโอ้ นานได้เด้หนหวย แม่นก็เลยมาบอกพี่น้องว่าใจเย็นครับผมพี่น้องขั้นตอนพ่อใหญ่ชัยน้อยนี่เฮ็ดมันก็ เฮ็ดละเอียดได้จักหน่อยนะครับคือให้มันแห้งพร้อมพร้อมสิใส่อีหลีค่อยสิเอาไปพี่น้องนะครับผมพี่น้อง ก็ให้เข้าใจกันจักหน่อยนะครับเรื่องมันว่าโอ้กัน พี่น้องฟ้าวก็ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดขายเป็น กิจจลักษณะก็มีดอกครับวันนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยก็เฮ็ดเสริมเฮ็ดหยังไปบ่ก็หลายอย่างทางมือก็ยากน้ำแพ็คของก็บ่ได้มาต้องจังซี่เลยครับผมครับพี่น้อง ลูกค้าก็ สั่งของเข้ามา แต่ละมื้อก็ หลายอยู่ก็ขอบคุณพี่น้องครับผมที่ อุดหนุนพ่อใหญ่ชัยน้อยเนาะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามทุกมือครับผมลั่งไหลเข้ามาครับก็ อยู่กับพ่อใหญ่ชัยน้อยก็สิได้ความรู้ ได้สินค้าราคาที่ บ่แพงไปใส่เนาะครับพี่น้องเนาะครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้แหละครับเดี๋ยว มารายงานให้พี่น้องทราบว่า เตรียมสิเฮ็ดตอกให้พี่น้องอยู่มันบ่ได้ หนีไปใส่แล้วครับบ่ได้ทิมได้งานตอกก็ได้ครับผมครับก็มันหักศีรษะได้จักหน่อยกับทาเอาครับผมของดีก็ต้องทาจักหน่อยครับผมพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ